สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เออ วันนี้ก็กลับมาเกม FreeFire แล้วนะ ก็ <laughs> หายไปเล่นเกมเศรษฐีนาน จริงๆก็ไม่ได้หายหรอก ก็คอนเทนต์ของเกม FreeFire มันก็มีแต่สุ่มอะเนาะ เพราะว่าเครื่องเราก็ไม่ได้แรงที่จะมาเล่น หรือเทคนิคเราไม่ได้หนาที่จะมาเล่น หรือทำคอนเทนต์อื่นนะ โอเคมา วันนี้เราก็จะมา ทำไมมาอยู่นั่นเนี่ย วันนี้ฟึวันนี้เราก็จะมาสุ่มท่านะ เป็นท่าใหม่เนาะ เออ ท่าที่ผมอยากได้เป็นท่า ท่าเนี่ย เป็นสีทองด้วยนะ แลกเยอะสุดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เออ เป็นท่านี้ ท่านี้ปั่นดีอ่ะ มา หกครั้ง หก หกอัน เจ็ดสิบห้า เพชร เรามีอยู่หกพันเจ็ดเนาะ หกพันเจ็ดแปดสิบ มา เราจะหมดเท่าไหร่ ไป รัวๆเลยครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ หมดไปแล้ว เท่าไหร่วะ เมื่อกี้เรามีเท่าไหร่ อ้าว ลืมซะแล้ว เอ้ย ได้ท่า โอ้ ท่าซ้ำวะ ซ้ำอีกแล้ว อ๋อ ครบแล้วอ่ะ แต่มันถูกๆเองนะท่าเนี่ย ก็ไม่ได้แพงอ่ะ เอาอีกสักท่าไหม เอาอีกสักท่าไหม เพชรเราก็ต้องดองนะ เพราะว่าเห็นแว่วๆว่า ตอนกลางเดือนเนี่ยจะมีอ่าของมาใหม่ อ่ะ เอาแค่ท่านี้ก็พอเนาะ เพราะว่าเราต้อง ตุนเพชรไว้ด้วย เออ เป็นไง ไปไปไหมวะ ไปไปปะนะ ดูก่อน อืม อ่า ก็ได้ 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 ก็ได้ก็เฮียแหละ <laughs> ไม่เอาดีกว่า ดองเพชรไว้ดีกว่า โอเค ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะ คลิปสั้นเกินไปไหม <laughs> มันได้เร็วเกินไปอ่ะ โอเค กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย ไปละ